อ้าวถึงแล
อ้าวถึงแล้้ว
ว อันนี้นะนี่เอาว่าอย่างก็ กะเพรากระป่าลง
เจ้า
อัน เอาไปกินที่โต๊ะ ม้าหินตั้งหน้าเนอะโต๊ะหลังไปไปโต๊ะไม้ตั้งหลังที่มันต้นไม้ฮะ
นี่ยังอ่ะ
แมงบงมันนัก
มันบงหนัก
ไปไปแมงบงโอเคไปลืมกะเพราเนอะ
เจ้า
อ่าเอาแมงมันลงไปตัวเนอะ
เจอ
แมงมัน
แล้วไปตอนซื้อเมื่อไหร่พี่สาว
ก็ตะกี้ก็เข้าไปหลังกาดทั้งล้อที่มันหายไปที่มันว่าพี่สาวไปไหนมาเหมือนแตะเหมือนว่าก็ไปเอาแมงมันนะกลับมา
แล้วก็บบอกว่าไปซื้อแมงมันเนาะ
แมงมันก็ขอลุ่มกันแมงมันคั่ว
มันแปลงอย่าป
แป้งเหี่ยเออีตกตัวละบาทผมหูเยยถ้วยน้อยเดียวอะถ้วยห้าสิบบาทอะ
นั่นน่ะ ไอ้ปลาความันขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออโอ้สแตมก็เหลือ
แมงนี่นะแมงมันนี่นะไม่ใช่
จะคั่วแล้วคั่วแล้วเออคั่วแล้วมึงต้องได้คั่วละไปลงแล้วเอาไปดาไปที่โต๊ะฮันเนอะนะ
แมงมันไม่ใช่แมงเฮานี่นะ เจ้าเจ้า
แมงมันวันนี้ได้กินแมงมันฮะ
ยะยะพี่สาว แมงน่ะ
มาลงฮะ
แมงนี่มันมีแมงหลายประเภทเนาะ
เออมีหลายประเภทก็แมงมันแมงเม่าแมงนูน
แมงจร
แมงจอน แมง ที่เป็นกินได้อะ จักจัน
แมงไหม
แมงแกงแมงไหม แมงหมูนี่กินได้หมดกับข้าว
รถด่วนนี่เป็นแมงอะ
รถด่วนนี่ก็แมงนะแต่มือมันเป็นแมงบ้งกูบอกกินกูเดียม
คือ
รถด่วนนั่นคือเอา
แมงโบ้ง
มันเดียมแต่เขาว่าโหแปงนี่หรออ่ะไปลืมเอาแมงมันลงตัว
ลำ ลำ เนี่ย
เนี่ยอาหารเนี่ยหมอนี่อย่าง
ห้ามก่อน
กูอยากกินข้าว
แมงกับแมลงนี่มันแตกแตกต่างกันอย่างไรพี่สาว
อุ้ยแมลงมันเป็นกำไทยแมงมันเป็นกำเมือง
ก่อนนั้นนะ
ก็นี่อย่างเหรอ
ก็ยิ่งอย่างเขาบอกว่า
ว้า มึงจะมาสงสัยอย่างประเดี๋ยวเนี้ย
น้องสงสัยแต่เหรอ
มึงนี่อย่างอ๋อมึงนี่อย่าง
เปิ้ลบอกว่าน้องเปิดใน Google ปั๊บน้องเปิดใน
แมงกับแมง
Google บอกว่าแมลง
แมลง
แมลงมี แปดถึงสิบขา
แมลงมีแปดถึงสิบขา
แมงมีหกขา
อ๋อแล้วประเดี๋ยวนี้ไปว่ากูฮ้องผิดหมดเลยเนาะ
เจ้า
แมงนูนแมงมันแมงอีนิว
แมงมันบ่มีกระดูกสันหลังนี่ตัวนะเขาว่านะใน Google นะ
เออ แมงบ้งนี่เหรอ ก็แมงแมงบ้งมีไปสิบขายังฮ้องแมง เออ
ก็นั้นน่ะ
ก็ไปกึดอย่างใดเนี่ยแมงบ้งแมงจอนแมงมัน แมงอีนิว แมงปองงอง
อืม
แมงที่แอสปะคนเมืองเนี่ย แล้วไปฮ้องแมงมันก็แมงเหมือนกันหมดแล้วลุง
แล้วเรื่องขาแมลงมันบอกว่า
<coughs> อืม
แมงมีแมงมีหกขาเนาะแมลงมีแปดถึงสิบขาที่แมงแสนตีนเหรอมันมีไปแสนขา
เออ โอ้ยอีนี่มันมาจวนกูกับเจ็บหัวทำละ แมงแสนตีนบ้านเขาก็ฮ้องแมงแสนตีน
แล้วเนี่ยมาห้องแมลงแสนตีนอีกอะ
กูไม่ได้ยิน เออกูไม่เคยได้ยินแมลงแสนตีนก็มีไปแสนขาเพราะแมลงแสนตีนอีเนี้ยไปเลย
แล้วแมลงกิ้งกืออย่าบอกว่าคนไทยอะ
น้ำกูไปไหนเนี่ยคอแห้งเยอะเฮ้ยมันเป็นว่าปวดหัวแมลงแสนตีนนี่หมอ แมงแสนตีนเปิ้นฮ้องกิ้งกือไผ่ไปฮ้องแมลงแสนตีน
แล้วเขายังมาฮ้องแมลงกิ้งกืออะ
อืมอุ้ยกับโอ้โหเขาบ้าคนเดียวเขา มีหกขาแปดขาเป็นแมลง เป็นแมงมดคนเมืองเนี่ย แมงบง แมงจี้หีด แมงจอน อุ้ยแมงมันแมงเม่าบ่าแมลงมะเริงอย่างสักอย่างอะ ไปแมลงเนี่ยแหกเลือดเข้ากินเข้า ไปเอาแมงมันกูลงไปตัววิกินแมงมันลำลำอีนี่ก็มาซุ่มถามเฮ้ยลำคาญเจ็บหัวกูเหมาะ
มันลืมอย่างแล้วนะ
ไม่ไหนเนี่ยเอาลงลงลง นี่ลำคาญ